อ่ะเพื่อนๆจะเห็น โปสเตอร์ นะครับ The Secret นะครับ Inside Trader นะครับ คือ ไม่รู้ว่าทางเพื่อนๆจะ ทาง TikTok จะเห็นไหมไม่เป็นไรทาง TikTok นะ เดี๋ยวผมโพสต์โพสต์ ไอ้นี่ให้อีกทีหนึ่งแล้วก็ สแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลงไปให้อีกทีหนึ่งสำหรับทาง TikTok นะครับ แต่ตอนนี้ผม ฟังคร่าวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมให้ทาง YouTube นะครับ สัมมนา The Secret นะครับ
สัมมนาเดอะ
วันที่สิบแปด วันที่สิบแปด เวลาบ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ สถานที่ สถานที่
วันที่
เอช ซี จี ดี ซี ดีรามอินทรานะครับ
แปด
สถานที่ที่เราจะจัดสัมมนากัน นะครับจำนวน จำนวนจำกัดมีแค่สามสิบที่นั่ง ค่าร่วมเข้าสัมมนาที่ผมบอกว่าถูกถูกถูกมากคุ้มค่ากับเพื่อนๆที่จะ เอ่อเข้ามาเจอตัวโค้ชอั้นเองโดยส่วนตัวแล้วนะต้องเจอมาเจอผมเองอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะดูแลแล้วก็อย่างนี้ผมอยากให้เพื่อนน่ะ ถ้ามาสัมมนากับผมอ่ะ ตั้งคำถามมาด้วย เพื่อนติดปัญหาตรงไหนเทรดมาแล้วยังขาดทุนอยู่ไหมขาดเทรดมานานแค่ไหนแล้วยังขาดทุนอยู่
ถ้ามา
เราต้องมาคุยกันเรื่องนี้เรื่อง mindset
ตั้งคำถาม
นะครับเรื่อง mindset เราต้องมาปรับกัน ว่าเพื่อนเทรดแล้วยังขาดทุนอยู่เนี่ยเพราะอะไร นะครับ มันมีโค้ชเก่งๆหลายท่านเลยมี
ติดปัญหา
กูรูหลายท่านแนะแนวให้ ให้ท่านได้อะ
เหตุมา
ในเรื่องพวกนี้ นะครับยังสามารถไอ้นี่ได้เพราะฉะนั้นเข้าถึงรับจำนวนจำกัดเนี่ย
แล้วยัง
นะครับผมก็มีสิทธิ์อยู่เท่านี้ได้เท่านี้แล้วผมก็มาเจอตัวผมแล้วผมก็เทรนนิ่งให้กับเพื่อนที่มาจากเพจ Eat Sleep and Trade แล้วก็
เหตุมานานแค่ไหน
Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้นแล้วก็ช่อง
ยังขาดทุน
อ่า TikTok ทางเพจทาง TikTok ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปให้นะเพราะว่า อ่า คือนี่อ่าทาง TikTok ก็ดูจากแพลตฟอร์มผมตรงนี้ไปก่อน
โค้ช
ได้เลย นะครับ
เก่ง
เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำแพลตฟอร์มไปให้ ท่านใดสนใจก็ สแกน คิว อาร์ Code ข้างบนได้เลยนะว่าผมบอกว่า โค้ชหลายๆท่านที่มีประสบการณ์ในการเทรดอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ มาจากเพจผมผมมาดูแลเพื่อนๆเองโดยตรงอยู่แล้วนะครับมีปัญหาอะไรแล้วไปถามกันที่นั่นได้เลยหน้างานอยากรู้เทคนิคอะไรดีๆจากผมเดี๋ยวผมจะไปเฉลยให้ที่นู่น นะครับว่า พี่ติดอะไรทำไมพี่เทรดแล้วยังขาดทุนอยู่ เทรดแล้วยังไม่ได้กำไรสักที ได้บ้างบวกบ้าง ถอนเขาเรียกว่าอะไรนะ เติมมากกว่าถอนอะนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันไปปรับ mindset กัน เพราะว่า
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพจ Eat Sleep and Trade และช่อง YouTube Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้น เป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นกันด้วยนะครับ